ใครจะซื้อรถ EV ราคาล้านบวกลบตอนนี้คุณผู้ชมเบรกไว้ก่อนเลยเพราะว่าต้องมาดูคันนี้ก่อนนี่ IONIQ ห้า Premium รุ่นเริ่มต้นนะ ตอนนี้เปิดมาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันบาท แต่ว่าเมื่อกี้นี้มีพลายกระซิบ ตอนแรกเขาจะไม่บอก ถ้าคุณพี่อะมาสนใจแล้วก็แอบมาถามเซลล์จริงๆอะจะตกใจยิ่งกว่านี้อีก ไม่บอกว่าเท่าไหร่เพราะพูดไม่ได้จริง ๆ แต่ว่าต้องมาคุยเองอะ recap ให้ฟังอีกทีหนึ่งความน่าสนใจของรถคันนี้ตอนแรกอะสนใจอยู่แล้วแต่ว่าราคาตอนนั้นอะยังไม่ดึงดูดเท่าตอนนี้ ราคานี้ก็ยังแบบเอ๊ะลังเลอยู่เพราะว่าตัวเลือกล้านต้นอะมันมีเยอะแต่ว่าพอได้ยินส่วนลดจากเซลล์ที่บอกมาแล้วอะตกใจมากคันนี้ประกอบเกาหลีนะจ๊ะแล้วก็สีนะมีให้เลือก สาม สี สีทองด้าน สีดำเงา แล้วก็สีขาวเงา เลือกได้หมดเลย สาม สีไม่เพิ่มเงิน ความโดดเด่นของคันนี้อยู่ที่นี่จ้ะดีไซน์แบบ retro futuristic ด้วยไฟหน้าแบบ parametric pixel ทั้งไฟหน้าและไฟท้ายเลย ด้านหน้าจะมี air flap นะจ๊ะที่แบบว่าเป็น air intake จะเปิดเข้าไปเองอัตโนมัติเวลาวิ่งเนาะเพื่อระบายอากาศ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เป็น killer feature ของคันนี้เลยล้อจ้า ยาว สาม เมตรนี่น้องๆรถตู้แล้วนะ แล้วทำให้พื้นที่โดยสารด้านหลังเนี่ยสบายมาก ล้อแม็กก็ได้เป็นขนาด สิบเก้า นิ้วเลยคุณผู้ชมมาพร้อมกับยางมิชลิน Primacy สี่นะ แล้วก็ลายล้อแม็กก็จะเป็นแบบปิดทึบมินิมอลหน่อยอ่าเรียบหรู อย่างที่บอกไฟท้ายก็ยังเป็น parametric pixel นี่ขับมาตามท้ายรู้เลยว่าเป็น IONIQ ห้า แน่นอนว่าต้องเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะจ๊ะ นี่เปิดแบบไฟฟ้าพร้อมกับการชาร์จที่บอกเลยว่ารุ่นนี้ได้แบตสถาปัตยกรรม แปดร้อย โวลต์คุณผู้ชม ชาร์จแรงสูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ชาร์จ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมในเวลาแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นนี่ เปิดมาอย่างแรกที่เห็นก็คือเบาะปรับแบบไฟฟ้านะจ๊ะสิบทิศทางมีด้านหลังให้ด้วยปรับสามารถปรับมุมเงยได้ด้วยซึ่งหลาย ๆ รุ่นทำไม่ได้นะ ประตูบานใหญ่ เข้าออกสบาย แล้วก็จะบอกว่า IONIQ ห้า เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ขับง่ายคุณผู้ชมเพราะว่าปรับตัวไม่เยอะเนี่ยอย่างก้านไฟเลี้ยวยังอยู่ฝั่งขวานะ เกียร์จะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ ปุ่มเปิมยังมีมาให้ครบนะจ๊ะนี่ ปรับได้แบบง่ายดายไม่ต้องเข้าที่หน้าจอคือสะดวกสบายมาก สามารถจุของได้แบบเต็มที่นี่คุณผู้ชม คันนี้คือตอบโจทย์มากเลยนะ มีที่วางของนิดหนึ่งกระจุกกระจิกตรงนี้วางกระเป๋าคุณผู้หญิงคุณภรรยา แล้วก็ช่องกลางนี่สามารถเลื่อนขยับได้นะเผื่อแบบอยากออกประตูนู้นนี่เลื่อนถอยไปก็สามารถเดินก้าวออกทางนี้ได้เลย ช่องชาร์จก็มีมาให้ครบนะ wireless charger ก็มีมาให้ด้วย และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทำให้อยากได้รถคันนี้มากขึ้นคุณผู้ชม เบาะหลังโคตรสบายนี่ที่วางแขนมีให้อยู่แล้ว นอกจากนั้นเบาะเนี่ยปรับได้แบบหลาย step มากอ่ะอันนี้ชันสุดปุ๊บเท่านี้ แต่ว่าเมื่อปรับนอนดูนะคุณผู้ชมอืดเฮ้ยสบายอะไรขนาดนั้นน่ะดูดิหัวก็ไม่ติดแขนก็แบบวางสบาย แอร์หลังก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะจ๊ะ ความ p r i v a t ก็มีมาให้ด้วยม่านข้างนี่มีใครให้มาบ้าง ยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ก็คือนี่จ้ะ วี ทู แอล แบบหัวปลั๊กสามารถเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กตรงนี้ได้เลยนี่ นอกจากนั้นเนี่ย วี ทู แอล ด้านนอกก็มีด้วยนะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถเลื่อนขยับได้อีก นี่เผื่อใครจะแบบเออขนของชิ้นใหญ่ๆด้านหลังแล้วก็มีคนนั่งสี่คนก็สามารถขยับเบาะนี้มาข้างหน้าได้ด้วยและนี่ก็คือความน่าใช้ของ Hyundai Ioniq ห้า รุ่นพรีเมียมคุณผู้ชมราคา หน้าป้ายเนี่ยหนึ่งสองสามเก้าบอกเลยว่าไม่ต้องดูก็ได้มาถามเซลล์ดูบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน ถ้าใครมานะมาถามเซลล์แล้วราคาไม่เซอร์ไพรส์ให้ถีบเลยเซอร์ไพรส์จริง